ลิลลี่ตื่นเดี๋ยวนี้ค่ะตื่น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 ค่ะลิลลี่ล่าสุดนะคะลิซ่าไปงานแถลงข่าว The White Lotus ซีซั่นสามแล้วนะคะ และยังกล่าวอีกด้วยว่าลิซ่าหวังอย่างยิ่งที่จะเดินหน้าในอาชีพนักแสดงและมีโอกาสในการแสดงมากขึ้น ดังนั้นซีรีส์ The White Lotus นั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการแสดงของลิซ่าค่ะ ยังมีเรื่องที่ หนึ่ง เรื่องที่ สอง เรื่องที่ สาม ต่อไปอย่างแน่นอน นักแสดงสาวฮอลลีวูดมาแล้วค่ะ และคนในงานนะคะยังบอกกันอีกว่านักข่าวต่างประเทศสื่อข่าวต่างประเทศในงานแถลงข่าวนะคะ ต่างมุ่งจุดสนใจไปหาที่ลิซ่าคนเดียวเลยค่ะ หลายคนนะคะยกมือถามและทุกคนนะคะ ต้องถามลิซ่าเลยนะคะ ว่าแบบเกี่ยวกับบทบาท แล้วก็เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้แสดงซีรีส์เรื่องนี้นะคะ อ่าแล้วก็ยังมีผู้สื่อข่าวนะคะ ก็ถามพี่เทมนะคะว่ารับบทเป็นใคร ช่วยอธิบายบทบาทหน่อยได้ไหม พี่เทมนะคะ ก็บอกไปตรงๆเลยค่ะ ว่าบทบาทของเขาเนี่ยคือแอบชอบมุกอยู่เสมอค่ะ เป็นยังไงคะ บทบาทนี้เป็นยังไงคะทุกคน นักข่าวหรือว่านักแสดงนะคะ ได้แซวพี่เทมนะคะ บอกว่าเออชัดเจนมากเลยค่ะ เออบทนี้
Always, he's always had a little crush on Mook.
That's very clear, yes.
That's very clear, yeah. <laughs> And uh,
และล่าสุดนะคะ สื่อข่าวชื่อดังอย่าง New Yorker นะคะ ที่มีผู้ติดตามถึง แปดจุดห้า ล้านคนนะคะ เป็นสื่อดังของนิวยอร์กนะคะ สัมภาษณ์ไมค์ไวท์หรือผู้กำกับหนังซีรีส์ The White Lotus นะคะ ซึ่งเขาก็พูดว่านักแสดงส่วนใหญ่ก็เหมือนกับตัวละครของพวกเขาเป็นผู้มาเยือนนะคะ แต่นักแสดงเนี่ยยังรวมไปถึงคนในท้องถิ่นหรือก็คนในประเทศไทยนะคะ ที่มีชื่อเสียงจำนวนหนึ่ง แต่ไม่มีใครมีชื่อเสียงไปกว่า lalisa มโนบาลนะคะ ป๊อปสตาร์ชั้นนำของประเทศ ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อของลิซ่านะคะ ที่มาจากกลุ่ม K-pop นะคะ ที่พิชิตโลกอย่าง Blackpink ในตอนแรกนะคะ ไมค์ไวท์เนี่ยผู้กำกับเนี่ยชอบออดิชั่นของลิซ่ามากนะคะ เพราะเป็นออดิชั่นที่แข็งแกร่งจริงๆนะคะ แต่ก็แอบลังเลค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้คนเนี่ยดูซีรีส์ของเขา เพราะว่ากระแสจากลิซ่านะคะ แต่เขาเนี่ยอยากให้ดูถึงความสามารถของลิซ่ามากกว่านะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ไมค์ไวท์ก็คิดว่าการมาถ่ายทำที่ไทย แล้วไม่มีคนระดับลิซ่าอาจเป็นการไม่ให้เกียรติประเทศไทย ว้าว และเมื่อมีข่าวว่าเธอจะมีส่วนร่วมกับซีรีส์ The White Lotus นะคะ พนักงานชาวไทยบางคนของซีรีส์นะคะ ก็น้ำตาไหลออกมาเลยนะคะ ตื้นตันเกี่ยวกับว่าตื้นตันว่าลิซ่าเนี่ยจะได้ร่วมงานชิ้นนี้ด้วยนะคะ ไมค์ไวท์นะคะยังกล่าวอีกด้วยว่าเจ้าหน้าที่ไทยก็ยิ่งกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือ เมื่อรู้ว่าลิซ่าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์ The White Lotus นะคะ เป็นยังไงล่ะคะบอกแล้วว่าลิซ่าเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักค่ะในประเทศไทย และนี่นะคะเป็นเพียงแค่งานแถลงข่าวนะคะ ในช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ ยังมีช่วง สิบโมงนะคะ ในการ เปิดตัวซีรีส์ The White Lotus อย่างเป็นทางการนะคะ ในการเดินพรมแดง Red Carpet นะคะ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปนะคะ พูดคุยกับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วช่วงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการ after party ของนักแสดงซีรีส์ The White Lotus นะคะ ทุกคนก็มารอติดตามชมกันได้นะคะ ช่วง สิบ โมงเช้าของประเทศไทยนะคะ เป็นต้นไปเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ หนุ่นมาอัปเดตข่าวช่วงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ติดตามช่องหนุ่นไว้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ